คิดที่จะกลับมาปลูกต้นไม้ที่บ้านอ่ะ มันต้องมีลึกๆอยู่แล้วล่ะ
คนแรกในหมู่บ้านก็เลยเรียกว่าเป็นคนบ้า
มาแย่งอาหารกันไหมอะคะ
มันไม่ได้แย่งฮะนั่นคือสิ่งที่เขาหลอกเราฝรั่งหลอกเรา
กัน
ทกจ
เที่ยวกระจาย
เที่ยวกระจา ย
เราจะไปเส้นทาง วิถีปราชญ์ตามศาสตร์พระราชา บ้านแรกที่เราจะไปก็คือบ้านของพี่หนึ่งคำนึง ส่วนบ้านที่สองก็จะเป็นของพ่อคำเดืองภาษี สวนป่าคืนถิ่นของพี่หนึ่งคำนึง อยู่ที่บ้านตามา ตำบลชุมแสง อำเภอสตึก ระยะทางประมาณ 30 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมง วันนี้นะคะเราจะได้พบกับพี่หนึ่งคำนึงเจริญสิรินะคะ
ครับ
พี่หนึ่งเป็นปราชญ์รุ่นใหม่ แล้วก็มีฉายาว่า คนบ้าปลูกต้นไม้
เย่
นี่เลย
<laughs> ชื่อนี้ก็ได้มาจากว่าในหมู่บ้านเนี่ยเขาไม่เคยปลูกต้นไม้ปลูกป่าปลูกอะไรเรามาปลูกป่าในคนแรกในหมู่บ้านก็เลยเรียกว่าเป็นคนบ้าเนาะตอนแรกเนี่ยเขาก็คิดว่าปลูกป่าแล้วมันจะกินอะไร นะฮะปลูกป่าทำไมเมื่อไรจะได้ตัดเมื่อไรจะได้ขายเขาไม่ให้ปลูกเขาต้องถางป่าหมดเกลี้ยงเพื่อที่จะทำนาแต่เราเนี่ยกลับเอาป่ามาแทนนาเนี่ยมันก็เลยกลับกันกับชาวบ้าน
อ๋อ
คุณหนึ่งคะนี่คือหลุมอะไรคะ
อ๋ออันนี้ก็คือหลุมปุ๋ยหมักของเรานะครับ เราขุดหลุมเสร็จปุ๊บแล้วก็โกยใบไม้ที่อยู่ขอบข้างแล้วก็มาใส่เลยนะเวลาฝนตกลงมาก็จะเข้าไปลึกมาประมาณสักเม็ดหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ ลึกไหมเนี่ย อ๋อเมตรหนึ่ง
เม็ดหนึ่งนะครับแล้วก็มีแต่ใบไม้นะฮะแทนที่เราจะทำเป็นธนาคารน้ำใต้ดินนะฮะอันนี้ก็ธนาคารน้ำใต้ดินเช่นกันนะฮะน้ำลงมาเสร็จปุ๊บแล้วก็มีการหมักใบไม้ใบหญ้าอะไรต่างๆสุดท้ายก็เกิดปุ๋ย
อืม อืม
อย่างที่บอกเนี่ยโควิดมาสักปีหนึ่งปีก็ไม่เป็นไรนะครับ
อืมเอาไปผัดเอาไปต้มหรือไปอะไรคะ
นี่แหละฮะ เอาไปผัดไปลวกจิ้มไปอะไรต่างๆแล้วก็จะกินง่ายนะครับ
เหรอ อ๋อ
ปีนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะ ทำกล้าไม้สัก1 ล้านกล้านะครับ
อืม
สื่อเพื่อที่จะสืบสานศาสตร์พระราชาแล้วก็คืนป่าให้แผ่นดิน นะครับตอนนี้ก็กำลังเริ่มมาตั้งแต่ต้นมกราแล้วเก็บเมล็ดพันธุ์อะไรต่างๆนะฮะ ก็ทรัพย์แท้เลยนะทรัพยากรเนาะ
ทรัพยากรล้ำค่า
มา แช่เสร็จแล้วก็มาบ่มนะฮะนี่เป็นกอง
โอ
อ๋อ
ต้นยางนา
้เยอะมากเลย
ใช้เวลานานไหมคะบ่มเนี่ย
ใช้เวลานี่นะฮะออกรากแล้ว
อ่าใช
อ๋อ
่
อันนี้ใช้เวลาแค่ประมาณสัก3 วัน เวลาที่ปักบางคนนี่ปัก จุ่มไปอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ตายเด้
อืม
อ๋อ
มิดอย่างเงี้ยเนี่ยตายเลยเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะดันขึ้นมาได้
ต้องนอนๆป่ะ ค่ะ
แล้วก็ลำต้นไม่เอาแต่เวลาปักเห็นไหมเขาทำแบบนี้
ค่ะต้องนอน
ค่ะ
นอนไปในทางทิศเดียวกัน
ๆที่รากมันลง
ที่รากลงนะฮะ
อ่า
แล้วก็เวลาธรรมชาติร่วงลงมาปุ๊บธรรมชาติจะ นอนแบบอย่างนี้เลย
อืม
นะครับสุดท้ายเขาก็จะหา
หาแหล่งลงไปเองเนาะ
พลังชีวิตของเขาก็จะจิ้มลงไปเองเนี่ย อีกวิธีหนึ่งถ้าต้นเมล็ดพันธุ์เนี่ยเยอะนะครับแล้วเราทำไม่ทัน จากการเอาเม็ดเนี่ยไปลงถุงเลยเราก็มาหว่านลงแปลงก่อนเป็นนากล้าแบบนี้นะครับ หว่านลงแปลงเสร็จปุ๊บเนี่ยก็สามารถที่จะโตประมาณนี้ก็สามารถจะถอนไปลงถุง ดำได้แล้วก็ใช้วิธีการควบแน่น ก็จะ ลดอัตราการเสี่ยงการตายเนี่ยจะเยอะมากเลยนะครับใช้วิธีการควบแน่น
หลังจากที่เราเลือกต้นกล้ามาแล้วเลือกเมล็ดมาแล้วนะคะเราก็ไป
กระบวนการขั้นตอนในการ
แช่น้ำเสร็จปั๊บก็ไปบ่ม
ไปบ่ม
บ่มเสร็จปั๊บพอได้รากขึ้นมาปั๊บผลผลิตสุดท้ายก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเป็นต้นงอกออกมา
เป็นต้นกล้าค่อยๆเติบใหญ่ขึ้นมานะครับ
เป็นต้นกล้าแล้วค่อยๆเนี่ยเต็มแปลงเลยอะค่ะคิดที่จะกลับมาปลูกต้นไม้ที่บ้านอะมันต้องมีลึกๆอยู่แล้วล่ะพี่หนึ่งคิดอะไรอยู่อะ
สมัยก่อนเนี่ยยังกินเหล้า
อืม
นะครับแล้วก็ตั้งวงกินเหล้า
อืม
นะครับแล้วก็พอตั้งวงกินเหล้าประมาณสัก10 กว่าคนปรากฏว่ามีชาวบ้าน2 คนเนี่ยเขาเอาต้นไม้มาปลูกเป็นต้นยางนาแล้วเขาก็บอกว่าปลูกต้นไม้จะมีค่าเหมือนทองคำแล้วเราก็เถียงเขาไปว่าเฮ้ยปลูกแล้วเมื่อไรจะได้ตัดปลูกแล้วเมื่อไรจะโตเมื่อไรจะได้ขาย
เมื่อจะเห็นเงิน
เมื่อไรจะเห็นเงินนะครับสุดท้ายเขาเถียงเราไม่ได้สุดท้ายเขาก็โยนหนังสือเล่มหนึ่งให้อ่าน
อืม อ่า
กลางวงเล่าเลยก็กำลังมึนพอดีนะฮะตอนนั้น
หนังสือเล่มนั้น
หนังสือเล่มนั้นชื่อหนังสือสถาบันภูมิปัญญาไทย
ชื่อ
อ
ค่ะ
ื
พอเปิดไปดูปุ๊บก็เห็นเขาว่าปราชญ์ชาวบ้าน
ม อ่า
ซึ่งผมเองก็ไม่รู้จักคำว่าปราชญ์เลยอยู่แต่กรุงเทพก็กินเหล้าเที่ยวอะไรต่างๆเนาะแ
อ่า
ค่ะ
ต่พอปราชญ์ชาวบ้านเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าเขาไม่วิ่งหาเงิน
อืม อ่า
แต่ทำยังไงที่จะเงินวิ่งมาหาเขา
อืม
แล้วชีวิตของเขาเนี่ยเขาไม่เอาเงินเป็นตัวตั้ง
อืม
แต่เขาจะเอาความสุขเป็นตัวตั้งเราก็เลยฉุดคิดว่าเฮ้ยมันน่าสนใจเนี่ยความคิดแบบนี้ไม่เคยฟัง
อ่า
แล้วเขาก็เขียนคำว่าพอเพียงอยู่แบบพอเพียงไม่วิ่งไปตามวัตถุนิยมมากเกินไป
อืม เรากำลังจะไปหาปราชญ์อีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นอาจารย์ของพี่หนึ่งคำนึงนะคะ
อยู่ที่ไหนคะพี่เอ๋
ดาวดวงใหม่บนโลกใบเดิม
อืม
เดี๋ยวเราไปกันว่าดาวดวงใหม่บนโลกใบเดิมอ่ะอยู่ที่ไหนโอเคนะคะ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงแห่งใหม่ของพ่อคำเดื่องภาษีที่ชื่อว่าดาวดวงใหม่บนโลกใบเดิม ตั้งอยู่บ้านหนองไผ่ดง ตำบลตูมใหญ่ อำเภอคูเมือง ระยะทางประมาณ 30 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมง ตอนนี้เราย้ายมาอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะบนดาวดวงใหม่บนโลกใบเดิมมันคืออะไรคะ
ครับ ดาวดวงใหม่บนโลกใบเดิมครับ ดาวดวงใหม่บนโลกใบเดิมก็คือเป็นอีกดาวหนึ่งที่เราเหมือนว่าเราไปบนยานอวกาศแล้วโลก ยานอวกาศมันแตก แล้วเราก็ไปหาโลก พอโลกใบเดิมมันก็ปลูกอ้อยปลูกปอปลูกมันที่มันเจ๊งไปหมดอะแล้วเราก็เคยอยู่โลกใบนั้นมาแล้ว แล้วมาเจอดาวเล็กๆของเราก็คือ ที่ของเราแปลงนี้10 ไร่เนี่ยดาวเล็กๆทีนี้เรามาเป็นทุกอย่างเลยนะไม่ต้องไปบ่นรัฐบาลเราเป็นรัฐบาลซะเองเลยเป็นทุกรัฐมนตรีทุกกระทรวงเลยแล้วเราอยากได้โลกนี้เป็นยังไงเพื่อจะแข่งกับโลกดาวดวงเก่า
เราก็สร้างขึ้นมา
สร้างขึ้นมาเลยจินตนาการแล้วก็สร้าง
แสดงว่าสิ่งที่พ่อกำลังจะบอกพวกเราก็คือว่าแม้ว่ามันจะเป็นสวนยางก็จริง แต่พื้นที่ก็ไม่จำเป็นแค่ปลูกยางอย่างเดียว
ใช่ใช่
ปลูกอย่างอื่นที่สามารถสร้างรายได้ได้
ได้ได้เรามาดูเดี๋ยวเข้ามาดู
ใช่ไหมคะ
จะเป็นไม้ยางนาพอเข้ามาหน่อยหนึ่งก็จะเป็นไผ่ เนี่ย
อืม
เขาบอกว่าปลูกต้นไม้มันจะแลกแย่งอาหารกันเนี่ยเห็นไหมไผ่กับยางนามันอยู่ด้วยกันนะมัน
ค่ะมาแย่งอาหารกันไหมอะคะ
ไม่ได้แย่งฮะ
ทำไมคะปกติเราก็รู้มาว่ามันต้องแย่งน้ำด้วยกัน
นั่นคือสิ่งที่เขาหลอกเราฝรั่งหลอกเรา
อ๋อ
เอาดูนะเขาบอกว่ารากไม้หาอาหารมาเลี้ยงลำต้นใช่ไหม
ค่ะ
ก็แสดงว่ารากไม้นี่คือเป็นตัวหาอาหาร ทีนี้ถ้าเราเอาปลายเข็มหมุดไปปักในกลางป่าดงดิบเนี้ยเราจะเจอรากไม้ไหมปลายเข็มหมุดปักลงไปเจอรากไม้ไหมเนี่ยมันต้องเจอสิรากไม้มันเต็มไปหมดอะ
คือเกษตรประณีตไหมคะ
ก็เป็นเกษตรประณีตอยู่แล้วเกษตรประณีตเป็นไอ้ตัวที่เราให้มาสำหรับคนเริ่มต้นใหม่
ค่ะ
จะใช้ยังไงให้เต็มประสิทธิภาพของแผ่นดินนะทุกวันเนี่ยเราไม่มีที่ดินเยอะๆ
ค่ะ
ทำ200-300 ไร่ครอบครัวเดียวแล้วเราจะมีงานหนึ่งครอบครัวหนึ่งอ่ะฉันจะต้องทำแบบประณีตทำแบบดี อย่างเงี้ยถามว่าปลูกเนี่ยปีหน้าต้องปลูกอีกไหมตัวเนี้ย
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องแล้ว5 ปีข้างหน้าปลูกอีกไหม
ไม่ต้องเก็บผลผลิตอย่างเดียว
ก็จบไหม แล้วถ้าชีวิตเนี่ยเก็บผลผลิตอย่างเดียวแล้วมันไม่รอดก็ไม่รู้ไปสิแล้วคนเขาทั้งซื้อทั้งหาเขายังจะหวังว่าจะอยู่รอดอ่ะแค่เรานั่งเก็บผลผลิตอย่างเดียวอยู่ไม่รอดก็ไม่รู้ไปสิใช่ไหม คือเราทำเนี่ยเรานึกถึงเรื่องความพึ่งตัวเองและความยั่งยืนความยั่งยืนยังไง พอเนี้ยตอนนี้ยางเราก็เริ่มเห็นว่าพอมีปัญหาวิกฤตตรงเนี้ยยางพาราราคาก็ลดลงนะพอราคาลดลงเนี่ยเราไม่ได้กรีดยางเราจะอยู่ได้ยังไงเขาก็ต้องปลูกยางอย่างเดียวแต่พอเราไม่กรีดยางก็เจ็บผักหวานป่าดิเราก็ปลูกผักหวานป่าเอาไว้ปลูกส้มเขียวหวานเอาไว้ปลูกไม้ยางนาอะไรมันก็มีผลผลิตตอนนี้เห็ดละโงกเห็ดตะไคร้เราก็ลงไว้หมดแล้วเนี่ย แล้วเราก็ แล้วไม่มากรีดยางก็เราก็มาปลูกพริกไทยปลูกดีปีขึ้นได้ปลูกกอยเผือกมันขึ้นได้
ค่ะ ค่ะ
ก็อีกผลนั้นก็ได้เมื่อเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บมันก็พึ่งพาตนเองได้
ค่ะ
ราคายางมันจะไม่มีผลกระทบต่อเราหรือถ้าต้นไหนจะกรีดอยู่ก็รายได้มาหรือไม่มีกรีดยางเลยเรายังอยู่ได้แล้วถ้าอย่างเงี้ยความมั่นคงยั่งยืนที่อยู่ได้
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วยางพาราก็ยังอยู่ในวังวนวัฏฏะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
ยางก็คือเอาไปทำจากยางรถยนต์น่ะพอรถยนต์มันไม่ได้วิ่ง
ค่ะ
ประกาศเคอร์ฟิวปตท.ก็ไม่ได้ขายน้ำมันมันก็ลากยางไปสุดท้ายราคาที่ว่าลงอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะลงมากขึ้นไม่ต้องเดาหรอกมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอ่ะเนาะ
ค่ะ แล้วเรามีชาวสวนที่เขาปลูกยางพาราที่นี่อ่ะเขามาเรียนรู้กับพ่อที่ศูนย์นี้ไหมคะเรื่องนี้
เริ่มมีมากขึ้นนะแต่กลายเป็นคนที่จากสงขลาปัตตานีสุราษฎร์ธานีทางโน้นเยอะกว่าสงขลา
เหรอคะ อ๋อ
ทางหาดใหญ่ทาง
เพราะว่าอะไรอะคะ
นครศรีธรรมราช
ทำไมคนที่บ้านเรา
เขา บ้านเราเนี่ยยังไม่ค่อย
เขายังไม่เชื่อ
ยังเป็นเรื่อง
เรื่องใหม่
ธรรมดา แต่ทางภาคใต้เขาปลูกยางพารามานานแล้วก็เริ่ม
ใช่
เห็นความสำคัญว่ามันจะต้องปลูกพืชแซม
อืม
แต่บ้านเรายังเรื่องแซมยังไม่เอาอยากจะให้มันได้น้ำยางเยอะๆอยากจะได้ราคายาง
อ่า
สูงๆ
ค่ะ
ซึ่งเป็นความอยากที่ไม่ใช่เป็นตัวเองทำนะคือเหมือนอ้อนวอนจากเทวดานะ
แต่ก็ถึงแม้ว่าเราจะปลูกพืชเพิ่มขึ้นน้ำยางมันก็ไม่ได้หมดไปไม่ใช่เหรอคะ
มันไม่ได้เกี่ยวกันแต่ตอนนี้ทุกคนยังไม่เคยเห็นมันไม่เคยแม้แต่ไอ้ศูนย์วิจัยยางเขาก็บอกว่าปลูกยางพาราแล้วปลูกไม้อื่นไม่ได้เขาก็ยังพูดอย่างนี้อยู่เลยศูนย์วิจัยยางอ่ะ
เออ ค่ะ ค่ะ
ศูนย์วิจัยยางนะ
ค่ะ
ถามว่าปลูกกาแฟระหว่างต้นยางพาราได้ไหมไม่ได้ มันตอบเลยนะทำไมไม่ได้เขาว่ารากมันเยอะรากยางพารามันเยอะมันไม่ขึ้นถามว่ามีใครปลูก
เออ
ไม่ปลูกมันก็ปลูกไม่ได้คือเสียงแข็งเลยนะผมก็เลยต้องมาปลูกดูเพื่อว่าไม่ปลูกนี่ทำไมมันปลูกได้วะนี่ก็บอกปลูก
ค่ะ แล้วถ้าอย่างนี้สมมติว่าชาวบ้านหรือว่าคนที่เขาอยากเข้ามาเรียนรู้ที่ศูนย์เขาจะเข้ามาที่ไหนคะพ่อ
ก็มาที่ดาวดวงใหม่บนโลกใบเดิมเนี่ย ไปที่แปลงเก่าเนี่ยมันเข้าใจยากเพราะว่าผมทำมา30
อืม
ปีแล้ว
ค่ะคือมันเห็นหมดแล้ว
ต้นไม้ คือไปเห็นแล้วมันมายังไงมันนึกไม่ออกเรามาถอยมาเป็นเพื่อนเขาคือแต่ก่อนเราหนีตายเราเดินแบบเร็วมากเลยกว่าจะเห็นเนี่ยใช้สัญญาณคลื่นโทรหากันก็ไม่ค่อยเห็นคือคนที่ตามเรามันตามไม่ได้ไปเจอต้นไม้ขนาด2
ค่ะ ค่ะ อ่า
คนโอบเลยไปเจอนกยูงมันก็คิดไม่ออกไปเจอช้างป่าเจอเสือมันก็คิดไม่ออกละแต่ถ้ามาเริ่มอย่างนี้มันพอนึกออกว่ามันแค่มันคุ้นๆอยู่
อืม เหมือนสร้างดาวขึ้นมาใหม่
ใช่ ก็เลยถอยอันนี้เป็นงานถอยมาเพื่อเอาคน
ค่ะ ค่ะ วิถีปราชญ์ตามศาสตร์พระราชา เราจะพบว่าปราชญ์ทั้งสองท่านที่เราไปวันนี้มีความเชื่อมโยงเกี่ยวกันมาก พี่หนึ่งคำนึงก็จะเป็นในเรื่องของการปลูกต้นไม้ปลูกทุกสิ่งทุกอย่างปลูกให้หมด แล้วก็ใช้เมล็ดเพาะพันธุ์เพื่อปลูกขยายต่อไป ส่วนพ่อคำเหลืองก็จะเป็นในเรื่องของการใช้พื้นที่ในการปลูกป่า โดยใช้พื้นที่ตรงนั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ว่าจะเป็นพืชยืนต้นหรือพืชสวนครัวก็จะอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะคะ
ปราชญ์ทั้งสองท่านนะคะทำให้เราหวนกลับมานะคะมองว่าสิ่งที่มนุษย์นะคะกำลังดำเนินชีวิตเนี่ยนะคะดึงทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่เนี่ยมาใช้อย่างสิ้นเปลือง เราได้คืนกลับให้กับธรรมชาติบ้างหรือยังนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ต้นไม้ทุกวันนี้นะคะถูกตัดนะคะไปทำสิ่งก่อสร้างอะไรต่างๆ มากมาย เราต้องปลูกป่าทดแทนนะคะเพื่อให้มีทรัพยากรเกิดขึ้นเพิ่มมากขึ้นนะคะไว้ให้ลูกหลานเรานะคะได้ใช้ทรัพยากรกันต่อไป และทำอย่างไรก็ได้ให้ธรรมชาติเนี่ยสมดุลและยั่งยืน
วันนี้คุณปลูกป่าแล้วหรือยัง?